ຄືບໍ່ນຸ່ງສົ້ງຊັ້ນ?
ป้า คันมันมาบุญจะกะบอกให้มันนุ่งສິ້ນ มันบอกมันบ่ฮ้ายบ่ล่ะป้าจะบอกหั่น
บ่ มันบ่ฮ้ายดอก
บ่นั้นบ่ฮ้ายเนาะป้า มันแต่บ่นั้นมีแต่มันสิปล่อยเจ้านะ โคตรพ่อโคตรแม่มันปล่อยเจ้าสิเบิ่งเป็นบ่ มันด่า
มันเคยด่าเจ้าบ่
บ่ บ่นั้นบ่เนาะ ข้อยย้านมันด่าเจ้าหั่นแหละเนาะป้าเนาะ มันบอกให้นุ่งสิ้น จับหัวมันโลดเด้อป้าเด้อ จับหัวมันโลด
บัดนี้
จับแล้วก็กอดคอเอาบ่บัดนี้ เกียร์เอาเนาะ ถ้ามันหนักแล้วก็ถิ่มใส่หนทางกระดูกหักตาย
มันสิใส่กระดูกหักตายเพราะว่า
โอ้ สิ้นอันนั้นมันยังอะป้า สิ้นมันก็บ่ได้นุ่งบ่ป้า เสื้อเด้ล่ะป้า โอ้ เสื้อก็บ่มีเนาะ ซ่างเป็น
เจ้าสิไปไส?
นี่นะ นี่นะ กูสิย่างไป
มันเยินคือบ่ไปหาลาว
บ่ กูบ่อยากไป กูสิไปหาอีติ๋ว
มันไผเด้ เป็นสติวบัดนี้เนาะ
ปลามันน้ำกะนั่งอยู่ในป่า บ่นั่งอีติ๋วหั่น
มันจักแล้ว บ่เห็นลาวจักเทื่อ เอาใบใด เอา
เอาใบ 10 หั่นเด้นะ
เจ้าคือบ่เอาไว้นี่
บ่
มันเป็นหยัง
บ่งาม
บ่งามยังใบใหม่ บ่นะ เป้าเก่าแต่เก่าหน้าเก่าหลัง
บ่นะ เออ นั่งเด้อ ตึง ตึง เอามานะ
เอาไปนี่
เจ้าห้าง บ่นะ นะ กูอยากได้ใบ
เอา 10 ข่อยให้เจ้าสองใบ
เออ ให้เจ้าห้าง ให้เจ้ามีเด้อลูกเด้อ
เอื้อย
คนเด้เนาะ เอื้อยเนาะ
นี่เอา เออ เด็กอีหยังไหนสิ
เออ พุ้นน่ะ เด็กมันมีสามโตเด้อป้า 3363
สาม
ป้า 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 ป้าจะกะสิมาอีกอยู่บ่ ป้า ป้า ป้าจะกะสิมาอีกอยู่บ่มื้ออื่น
มา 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 3363
เออ ว่าบ่จะมา จะกะมาบุญปีใหม่บ่นะ
เออ แม่น
บ่
เจ้าคือบ่นุ่งชุดลายดอก
เซางานบ่นาง มื้ออื่นก็งานอีกแน่เนาะป้า งานอีกก็มื้ออื่น
จะไปวัดสะพายตี้คนจะมาหลาย
สะพาย นี่บ่สะพายเทิงนี้ น้ำกินยังเห็นนะ กูกินในน้ำ กูอยากมากนะ
เออ
ถามยังนี่ จัก
เออ ต้นนั้นน้ำสะพาย
บ่แม่น ตัวนี้
ตัวนี้ ตัวนี้น้ำเป๊ปซี่
บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน
เออ ให้เจ้าห้าง ให้เจ้ามีเด้อนางเด้อ
โอ้ย สาธุ
บัดนี้ติ๋ว บัดนี้ติ๋ว เขาบ่กล้าหยอกบ่
เออ
แน่ เขาบ่หยอกมันเนาะ เขาย้านมันตี
เนาะ
ผมยาวๆ แต่ว่าอีติ๋วเนาะ ผมยาวๆ หั่นนะ
เออ
สาวติ๋ว เมียข่อยละอีติ๋วหั่นเป็นบ้าเนาะ
บ่ เป็น เจ้าเด้บ่ได้เป็นบ้าบ่เจ้า
บ่ เออ ได้บ่เด็กน้อยหยอกมันหั่น
บ่ได้เท่าเจ้า
แน่ เขาบ่หยอก
แม่เนาะ ใช่ จะมีอยู่
ในถุง
บ่ โอ้ ใช่ ข้อยเบิ่งแน่ กวดเบิ่งถุงเจ้ามันมีอีหยังแน่วะ ฮะ
บักอย่าง
จะถืออีหยังใส่ถุงเจ้า โอ้
ໝາກມ່ວງ.
ມີແຕ່ເຂົາເຈົ້າເອົາໃຫ້ບໍ່?
ເອີ.
ຄັນຂ້ອຍໃຫ້ເງິນເຈົ້ານີ້ ເຈົ້າຊິຍ່າງໄປເລີຍບໍ່ນີ້?
ເອີ ກໍຊິໃຫ້ເຈົ້າຮ່າງ ໃຫ້ເຈົ້າມີເດີ ເອົາມາ ຂໍໃບຊາວແດ່.
ເອີ
ເອີ ຊິໄປໃສ?
ໄປໃສ?
ຍັງມາແຕ່ໃສ?
ແລ້ວກໍຊິເມືອບ້ານນາດົງກ່ອນ.
ເອົ້າ ມື້ນີ້ບຸນບ້ານຫຍັງຫວາ?
ບ້ານດົງໂດກ.
ບຸນບ້ານນາດົງ.
ບຸນບ້ານນາດົງ.
ນາດົງເຫາະ?
ເຂົາມີໝໍ ເຂົາມີໝໍລຳ.
ເອົາມາເຮີ້ຍ ຂໍເງິນໃບ 10 ແດ່ ຂໍເງິນໃບ 20 ແດ່.
ເອົ້າ
ເອີ
ໃບ 1000 ກໍບໍ່ເອົາບໍ່?
1000 ເຈົ້າກໍບໍ່ເອົາຫວາ?
1000 ກໍບໍ່ເອົາບໍ່?
ບໍ່ ຂ້ອຍ
ເຈົ້າທາຍ ເຈົ້າທາຍ ຄັນບໍ່ໃຫ້ລາວບາບແນ່ເດີ.
ເອົາ 1000 ເນາະ.
ບໍ່ນະ ຂ້ອຍຢາກໄດ້ເງິນໃບ 20.
ເອົາໃບ 10 ກໍບໍ່ເອົາບໍ່?
ຈະຟ້ອນງາມ ຟ້ອນໃຫ້ເບິ່ງກ່ອນ.
ຟ້ອນເບິ່ງກ່ອນຈັ່ງຊິໃຫ້ ພາສາ
ເນັດໄອດໍ້ຂອງອາຈານທອງຫຼອນ.
ໄອດໍເນາະ.
ເນັດໄອດໍເນາະ ພໍ FC ຄົນຫຼັງເນາະ.
ມາພໍຕົວຈິງສຽງຈິງເດີພີ່ນ້ອງ.
ເອົາຈັກໜ່ອຍ ເອົາຈັກໜ່ອຍ.
ບໍ່ໄດ້ເຫັນເພິ່ນ ເຫັນແຕ່
ເຫັນແຕ່ໃນຄລິບເຂົາຖ່າຍເນາະ.
ຄືແອວອ່ອນແທ້ ຕະຕຸມ ຕະຕຸມຕົວ ເອີ.
ຂໍເງິນໃບ 20 ແດ່ມາ.
ເອົາໃບ 10 ກໍບໍ່ເອົາຫວາ?
ບໍ່ ຢາກໄດ້ເງິນໃບ 20.
ມັນບໍ່ມີໃບ 20.